รีวิวน้ำหอม Dior Homme และ Dior Homme Intense นะครับ ระหว่าง สอง กลิ่นนี้เนี่ยผมจะเลือกกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับ ถ้าพร้อมไหมเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับสองตัวด้วยกันเลยครับจากลายของ Dior Homme นั่นเองครับ ซึ่งเป็นน้ำหอมที่โด่งดังแล้วก็เป็น iconic ของบ้านของ Dior มากๆเลยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะขอเริ่มจากกลิ่นของ Dior Homme ด้วยนะครับ Dior Homme ที่ผมได้มาเนี่ย ซึ่งต้องบอกกันว่า Dior Homme ตัวนี้เนี่ย batch ของเขาก็จะมีแบบหลายๆ batch ออกมามากมายเลยนะครับ ซึ่ง batch ตัวนี้ผมได้มา batch เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยผมไปดูจากเว็บ Fragrantica มาเนี่ย ระหว่าง Dior Homme เนี่ยเขาก็ออกมาในปี สองพันสิบเอ็ด เหมือนกันครับ แล้วก็ Dior Homme Intense เนี่ยเขาก็ออกมาในปี สองพันสิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็มีการ reformulation ใหม่ด้วย ก็คือตัว Dior Homme เอ่อ สองพันยี่สิบ แล้วก็มี Dior Homme Intense สองพันยี่สิบ ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครอยากดูแบบว่า Dior Homme ที่เขา reformulation เป็นปี สองพันยี่สิบ แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็มีตัวหลอดแบ่งสำหรับ Dior Homme สองพันยี่สิบ อยู่นะครับ Top Note นะครับของ Dior Homme ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็จะมี Lavender Bergamot แล้วก็ Sage นะครับ Middle Note เนี่ยจะมี Iris นะครับ Cacao Amber Base Note จะมี Leather Vetiver แล้วก็ Patchouli นะครับ กลิ่นเปิดเนี่ยจะได้กลิ่นของ Lavender Bergamot และ Iris ที่ชัดเจนมากๆนะครับ ผมลืมบอกไปว่ามันเป็น Amber Woody Musk Fragrance for Men นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยมีความเป็น Iris ชัดเจนมากๆครับ แล้วก็มีความเป็นเบอร์กามอตที่อมเปรี้ยวๆบนผิว แล้วก็มีความเป็นกลิ่นแบบลาเวนเดอร์ที่ออกเป็น floral ที่แบบรู้สึกว่าให้ความสว่างๆให้ความ fresh แล้วก็เป็น floral ที่นำมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับ กลิ่น middle note อย่าง cacao หรือว่ากลิ่นอย่าง amber อย่างเงี้ยก็กลิ่นโน้ตของโกโก้เงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าหวานจนเกินไป หรือก็แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบชืดจนเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ ด้วยความที่โน้ต amber อะไรเงี้ยมันก็ทำให้กลิ่นโน้ตอื่นๆเนี่ยมัน blend เข้ากันได้ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวหนึ่งครับก็คือ Valentino Uomo Eau de Toilette เนี่ยที่เขาบอกกันว่ากลิ่นอย่าง Dior Homme เนี่ยกับตัว Uomo เนี่ยมันมีความคล้ายกันมากๆนะครับ เพราะว่าตัว Uomo เนี่ยมันมีโน้ตอย่างโกโก้แล้วก็มีโน้ตอย่างแบบว่าเป็นแนวถั่วเฮเซลนัทอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็มองว่ามันก็มี ดี เอ็น เอ กลิ่นมี scent profile กลิ่นที่ค่อนข้างจะคล้ายกันอยู่นะครับ เพียงแต่ว่า Dior Homme เนี่ยมันจะแบบมีความ professional ดูแบบ look ดูแบบว่าพนักงานออฟฟิศดูแบบแต่งตัวเนียบๆมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าตัวเป็น Uomo เงี้ยผมจะรู้สึกว่าให้ความ casual ให้ความแบบสบายๆมากกว่า แล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกลิ่นอย่าง leather กลิ่นหนังกลิ่นอย่าง patchouli อย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มตีขึ้นมามากขึ้นนะครับทำให้รู้สึกว่า ช่วงหลังเป็นกลิ่นที่ complex เป็นกลิ่นที่ deep มากขึ้นอืมเป็นกลิ่นที่ดูแบบ semi formal ถึง formal มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ยังมีความ casual นิดๆอยู่ ไม่ได้แบบ casual จ๋าๆเหมือนตัว Uomo นะครับ ถือว่าเป็นกลิ่นแนวออฟฟิศ เป็นกลิ่นแนวใช้ง่ายๆ แบบอากาศเย็นๆในออฟฟิศหรือว่างานทางการอะไรพวกนี้ผมคิดว่ากลิ่นเนี้ยทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สถานการณ์เนี่ยผมรู้สึกว่าพนักงานออฟฟิศฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานเนี้ยกลิ่นเนี้ยคือเหมาะมากๆนะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องแต่งตัวนิบเนี้ยหน่อยเป็นเสื้อโปโลอย่างนี้นะครับ หรือว่าใส่สูทหรือว่าเชิ้ตขาวเชิ้ตดำอะไรเงี้ยกลิ่นเนี้ยคือแบบเหมาะกับลุคแบบนั้นมากๆเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับลุคอย่างน้ำหอมพวก Prada L'Homme อะไรพวกเนี้ยเออแต่ว่าถ้าเป็นตัว Valentino Uomo อย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าเออตัวนั้นเนี่ยจะมีความ casual แบบใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ใส่สูททับได้อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบมีความ casual มีความเป็น semi formal มากกว่าตัว Dior Homme นะครับฉีดไปเดทผมว่ากลิ่นนี้ทำได้เหมือนกันฉีดไปเดทแต่ว่าเป็นเดทตอนกลางวันอะไรเงี้ยเดทแบบในห้างหรือว่าเดทกลางแจ้งที่แบบมันไม่ได้ร้อนจนเกินไปอะไรเงี้ยเป็นหน้าร้อนที่แบบว่าอากาศวันนั้นเนี่ยมันแบบไม่ได้ร้อนจัดๆจนเกินไปแล้วถ้าแบบถ้าเหงื่อมันออกอย่างเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้จะไม่โอเคเหมือนกับ Prada L'Homme สักเท่าไหร่กลิ่นแบบถ้าเหงื่อออกแบบแนวแบบ Prada L'Homme หรือว่ากลิ่นแนว Dior Homme อย่างเงี้ยผมว่ามันจะออกแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ว่าผมเคยใช้ตัว Valentino Uomo ไปออกแดดก็โอเคมากกว่านะครับอืมมันอาจจะแบบมีโน้ตของความแบบ casual มากกว่าอะไรเงี้ยแบบโน้ตที่มันเหมาะเหมาะกับอากาศหน้าร้อนมากกว่าตัว Dior Homme แล้วก็ Prada L'Homme นะครับ โอเคมาพูดถึงเรื่อง performance ของ Dior Homme กันบ้าง Dior Homme เนี่ยผม ไม่เคยใช้ลองในชีวิตประจำวันครับเพราะว่าหลอดที่ผมได้มาเนี่ยมันก็ผมได้มาแถมมาครับจากการที่ผมไปซื้อตัว Bulgari Aqua Atlantique นะครับแล้วก็พี่เขาแถมเอ่อ Dior Homme Batch สองพันสิบแปด มาให้ ซึ่งก็ยังไม่เคยฉีดในชีวิตประจำวันเพราะว่าผมได้มาค่อนข้างจะน้อยพอสมควร เพราะฉะนั้นก็อาจจะบอกไม่ได้ว่าความติดทนนานมันนานสักเท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่ลองบนผิวมาเนี่ยมันก็ติดได้พอๆกับตัว Prada L'Homme แล้วก็ Prada L'Homme L'Eau เลยประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งก็อยู่ในระดับที่กลางๆ อยู่ในระดับที่รับได้ ถ้ากลิ่นของคุณเนี่ยมันไปเร็วจนเกินไปเนี่ยก็ฉีดที่เสื้อผ้าก็ยังได้เลยครับ หรือว่าพกเราแบ่งไปเติมเนี้ยก็ยังโอเคมากๆนะครับ แล้วก็การกระจายตัวเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นการกระจายตัวที่ดีมากๆในช่วงชั่วโมงแรกถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะแล้วก็ sillage อย่างเงี้ยเป็นกลิ่นที่แบบเออมีความ safe safe ไม่ได้เป็น sillage ที่ไกลอะไรมาก เพราะฉะนั้นก็อยู่ในระดับที่มาตรฐานของ Dior มากๆนะครับโอเคมาให้คะแนนกันบ้างครับ คะแนนของ Dior Homme เนี่ยในเรื่องของ scent เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น scent ที่ ถ้าเทียบกับ Prada L'Homme หรือว่าถ้าเทียบกับ Valentino Uomo ใน top สามอย่างเงี้ยผมให้ Prada L'Homme อยู่อันดับหนึ่งครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยผมยังให้ตัว Valentino Uomo อยู่ในอันดับสองครับ แล้วก็ อันดับสามเนี่ยขออนุญาตให้เป็น Dior Homme แล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่า Prada L'Homme เนี่ยก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของผมในแบบว่าน้ำหอมที่เหมาะกับฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานเนี้ยผมยังให้ Prada L'Homme อยู่อันดับหนึ่งอยู่ แล้วก็ที่ให้ Valentino Uomo อยู่อันดับสองเนี่ยเพราะว่าเออมันเป็นกลิ่นที่มีความ casual มันดูแบบวัยรุ่นมันดู youthful มากกว่าตัว Dior Homme ถ้า Dior Homme เนี้ยผมยังรู้สึกว่ามันเหมาะกับแบบว่าสัก ยี่สิบห้า ขึ้นไปอย่างเงี้ย Dior Homme จะเหมาะ แต่ถ้า Prada L'Homme เนี้ยผมว่าเด็กแบบมัธยมปลายสามารถใช้ได้แล้วนะครับ Prada L'Homme เนาะแล้วก็เอ่อ Valentino Uomo เด็กมัธยมปลายก็ใช้ได้เหมือนกันอืมแล้วก็แบบโตขึ้นไปอ่ะยิ่งใช้ได้มากๆ แต่ว่าถ้า Dior Homme เนี้ยผมรู้สึกว่า เอ่อประมาณสักยี่สิบห้า ขึ้นไป Dior Homme จะเหมาะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ scent เนี่ยผมขออนุญาตให้ที่ หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนละกันครับ แล้วก็ในเรื่องของ protection sillage ขอให้คะแนนที่ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็ longevity เนี่ยผมขอให้ เจ็ดจุดสองห้า ละกันครับ เต็ม สิบ เนาะ แล้วก็ value for money นะครับ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ batch ที่คุณหาได้มาเลยนะครับ เอ่อ batch สองพันสิบเอ็ด เนี่ยผมว่ามันอาจจะค่อนข้างหายากพอสมควรแล้ว แต่ถ้าคุณหา batch สองพันสิบแปด ได้เนี่ยก็เอ่อมันแบบก็มีการ reformulation มาพอสมควรเนาะหลาย ๆ ปีพอสมควร แต่ว่าในเรื่องของ performance เนี่ยผมยังคิดว่า Dior เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ยังเชื่อใจได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็จะขอให้คะแนน value for money ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ละกันนะครับสำหรับตัวของ Dior Homme Batch สองพันสิบแปด นะครับ มาต่อกันที่ตัวของ Dior Homme Intense เหมือนกันนะครับกลิ่น กลิ่นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมได้ batch อะไรมานะครับ แต่ว่าที่เขาบอกใน Fragrantica เนี่ยออกมาในปี สองพันสิบเอ็ด เช่นกันครับ แต่ว่าน่าจะคนละเดือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งกลิ่นอย่าง Dior Homme Intense เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น Woody Floral Musk for Men นะครับ Top Note เนี่ยจะมี Lavender นะครับ Middle Note จะมี Iris Ambrette นะครับ แล้วก็ Pear นะครับ Base Note จะมี Virginia Cedar นะครับ แล้วก็ Vetiver นะครับ โน้ตจะมีความต่างจากตัวเอ่อ Dior Homme ปกติพอสมควรนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นพวกโน้ต ambrette แล้วก็โน้ตของ pear อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีแบบ Virginia Cedar ที่เป็น Woody Note ที่แบบไม่เหมือนกับตัว Dior Homme นะครับ Dior Homme Intense เนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ความอบอุ่นมากกว่า แล้วก็ให้ลุคที่แบบเป็นผู้ชายที่แบบดู professional มากกว่าตัว Dior Homme นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบคุณต้องแต่งตัวเนี้ยบเลยอ่ะ คุณต้องแต่งตัวแบบใส่สูทสีดำหรือแบบว่า เป็นแบบสูทที่มีความแบบเป็นสีโทนเข้มๆ โทนมินิมอลหน่อยอะไรเงี้ย Dior Homme จะให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ กลิ่นผมว่ากลิ่นเนี้ยจะเป็นความที่บนผิวผมเนี่ยจะเป็นกลิ่น ambrette ที่ชัดเจนมากๆนะครับ ก็ ambrette ตัวนี้มันจะออกแบบว่าออกเป็นเรซินจะออกแบบ animalic นิดนึงนะครับ ซึ่ง ถามว่าผมชอบไหมผมยังรู้สึกว่าผมชอบตัว Dior Homme มากกว่า แล้วก็กลิ่นอย่างแพรอย่างเงี้ยมันแบบไม่ได้เป็นกลิ่นแพรที่มันเป็นโน้ตแพรที่เป็น fruity ที่แบบว่าไม่ได้ให้ความหวานอะแต่ว่ามันให้ความแบบรู้สึกว่าอมแบบขมๆอมเปรี้ยวๆแล้วก็ Iris อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น Iris ที่ให้ความทึบมากขึ้นหน่อยด้วยความที่โน้ตเขาแบบไม่ได้มีความสว่างเท่าตัว Dior Homme อย่างเงี้ยกลิ่นมันก็จะดูมีความอบอุ่น ดูมีความทึบๆ ดูมีความแน่นขึ้นมาหน่อย แล้วก็ดูเป็นความที่แบบกลิ่นชัดเจนมากกว่าตัว Dior Homme อะไรประมาณนี้อยู่นะครับ มันจะมีความแบบ warm and spicy เข้ามามากขึ้นสำหรับตัว Dior Homme Intense นะครับเวลาโอกาสเนี่ยผมมองชัดเจนเลยว่ามันเป็นต้องเป็นแบบงานพิธีการแบบงาน formal เลยอะเออแต่ว่าแบบ casual เนี่ยตัดออกไปได้เลยนะครับ ส่วน semi formal ก็ยังพอได้อืมแต่ว่าถ้าแบบจริง ๆ เลยผมรู้สึกว่าเป็น formal ไปเลยเนี้ยถ้าสมมติว่า Dior Homme เนี่ยคุณมีแล้วคุณฉีดไปทำงานในชีวิตประจำวันทั่วไปเงี้ย Dior Homme เนี่ยเหมาะนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Dior Homme Intense อย่างเงี้ยก็เช่นแบบงานเลี้ยงบริษัท หรือว่างานสังสรรค์งานพิธีการอย่างเงี้ยผมว่า Dior Homme Intense เนี่ยจะทำได้ดีมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าแบบอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะมากๆในแบบไปเดทอะไรเงี้ยหรือว่างานเข้าสังคมอะไรเงี้ยกลิ่นนี้คือเหมาะมากๆแต่ว่าถ้าคุณจะใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเงี้ยผมยังรู้สึกว่าตัว Dior Homme น่าจะเหมาะมากกว่านะครับ performance ของเขาเนี่ย Dior Homme Intense เนี่ยติดทนนานมากๆนะครับผมเคยฉีดลองแบบเอ่อลองก่อนนอนแล้วด้วย แล้วก็ลองในใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ลองฉีดบนผิวแล้วด้วยเนี่ยผมค้นพบว่าตัว Dior Homme Intense เนี่ยติดทนนานมากๆนะครับเอ่อแปดเก้าสิบชั่วโมงเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างจะแบบ แน่นอนอ่ะแล้วก็แบบรับประกันได้เลยว่าบนผิวของคุณน่าจะติดทนแบบ แปดเก้าสิบชั่วโมงได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว protection อย่างเงี้ย protection อาจจะสู้ Dior Homme ไม่ได้ แต่ว่า ก็อยู่ในระดับที่ดีพอสมควรบนผิวผมเนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกันครับ แล้วก็ sillage ก็เป็น sillage ที่แบบน้อยลงมากว่า Dior Homme นิดนึงเพราะว่าโน้ตของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นโน้ตที่สว่างๆแล้วก็แบบไม่ได้ไม่ได้พุ่งเท่าตัว Dior Homme ฉะนั้นก็อาจจะแบบลดลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในระดับที่มาตรฐานของ Dior Dior นะครับ แต่ว่าก็อยู่ในระดับมาตรฐานอยู่ในระดับที่พอใจมากๆสำหรับแบรนด์ของ Dior นะครับ แล้วก็ โอเค มาให้ในเรื่องของคะแนนกันบ้างเนาะในเรื่องของ scent เนี่ยขอเปรียบเทียบเหมือนเดิมขอเปรียบเทียบระหว่างตัว Prada ระหว่างตัว Valentino Uomo ที่เขาก็มีลาย เอ่อที่เขาก็มีตัวของเขาอย่างเช่นตัว Prada L'Homme เนี่ยก็มีตัว Prada L'Homme Intense เนาะแล้วก็ Valentino Uomo อย่างเงี้ยเขาก็มีตัวเอ่อ Valentino Uomo Intense อยู่นะครับแล้วก็ Dior Homme ก็มี Dior Homme Intense เนาะถ้าเปรียบเทียบ สาม ตัวเนี้ยที่เป็นลายของ Intense เนี่ยผมยังรู้สึกว่าผมชอบตัว เอ่อ Valentino Uomo Intense มากกว่า เพราะว่ามันให้ความเป็นช็อกโกแลต มันให้ความเป็น deep ให้ความแบบเอ่อ floral แบบไม่ได้จัดเท่าตัว Dior Homme อะไรเงี้ย ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าผมชอบตัวแนวแบบเอ่อ Uomo Intense มากกว่า ด้วยความที่แบบมันกึ่งกึ่ง gourmand ด้วยอย่างเงี้ย ผมยังรู้สึกว่าผมชอบตัวเอ่อ Uomo Intense มากกว่า แล้วก็รองลงมาเนี่ยผมให้ตัว Dior Homme Intense เพราะว่ามันมีความเป็น floral มากขึ้น แล้วก็แบบผมเป็นคนที่แบบว่า บนผิวผมมันจะออกแบบ ambrette มันจะออก amber มันจะออกแบบความ spicy ที่ไปในทางที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็เลยขอให้อันดับสองแล้วกัน แล้วก็อันดับสาม Prada L'Homme Intense นะครับผมไม่ชอบกลิ่นแบบทึบๆของเขากลิ่นแบบ ผมรู้สึกว่ามันแน่นมากๆสำหรับตัว Prada L'Homme Intense อะไรเงี้ยมันมีมีหนังมันมี floral อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็น combination แล้วก็บนผิวผมเนี่ยผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก็เลยให้อันดับสามนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับสองในเรื่องของลายของ Intense เนี่ยผมก็จะขอให้คะแนนที่ หกจุดห้า แล้วกัน ด้วยความที่กลิ่นมันก็ดูโตกว่า Prada เอ้ยด้วยความที่กลิ่นมันก็ดูโตกว่า Dior Homme อะไรเงี้ยถ้า Dior Homme เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเนี่ยกลิ่นเนี้ยผมให้ประมาณ สามสิบห้า เลยนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ดูโตพอสมควรนะครับ Sillage กับ Projection ผมขอให้คะแนนที่ เจ็ด เต็ม สิบ ละกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ longevity เนี่ย แน่นอนนะครับ เอาไปเลย แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็เรื่องของ value for money เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ราคาแพงขึ้นมาจากตัว Dior Homme ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้แพงแบบสูแบบไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของ value for money ที่แบบคุณได้มาไม่ว่าจะขนาดไหนก็ตามอ่ะคุณก็แบบครั้งหนึ่งคุณก็ไม่ได้ฉีดเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นกลิ่นที่ต้องฉีดในอากาศเย็นๆเท่านั้นอะไรเงี้ยก็ฉีดครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ฉีดเยอะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณชอบกลิ่นแนวนี้เนี่ยคุณแบบซื้อมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ได้เลยอะไรเงี้ยเออก็แบบใช้แบบไม่ได้ใช้ทุกวันอยู่แล้ว ก็เป็นผมว่ามันเป็นกลิ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆพอสมควรนะครับ แล้วก็คุณภาพของเขาจากแบรนด์ Dior เนี่ยผมว่ารับประกันได้เลยนะครับ ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของตัวกลิ่นในเรื่องของการติดทนนาน performance ของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เอาไปเลยนะครับ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับสำหรับตัวของ Dior Homme Intense นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะรู้ความเห็นทุกคนนะครับ ว่าเคยใช้กลิ่นอย่าง Dior Homme แล้วก็ Dior Homme Intense ไหมนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมเนี่ยรีวิวน้ำหอมตัวไหนจากบ้านของ Dior หรือว่าบ้านอื่นๆเองก็ตามนะครับ ก็มาคอมเมนต์มา request ผมกันได้เลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ